งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
นางแพรพรรณ พิมพ์ศิลป์ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ที่บ้านคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวง
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบุตรชายหนึ่งคนมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้ง
ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนกุดกว้างสวัสดิ์วิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียนมัธยมกุดสิม จบประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาจากวิทยาลัยครูมหาสารคาม
ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำ
ประวัติการรับราชการ สอบบรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านหนองบึง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วลาออกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อมาบรรจุครูหนึ่งที่โรงเรียนบ้านพลนาดี มาจนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี เจ็ด เดือน
ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้โล่สตรีดีเด่น สาขาสื่อสารมวลชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้โล่เกียรติยศผู้อุทิศตนให้สังคมดีเด่น
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง
นางศิริลักษณ์สิทธิโชค เกิดวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง อายุ หกสิบ ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบทับสอง บ้านโพนวิสัย หมู่ที่ หก ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์
ปั้นเป็นดาว
ข้อมูลครอบครัว สมรสกับนายสาครสิทธิโชติ มีบุตรจำนวนสองคน
ของครูทุกเขตคาม
ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ จากโรงเรียนบ้านโพนนาดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด จากโรงเรียนเขาวงวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห้า จากโรงเรียนบัวขาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประกาศนียบัตรการบัญชี จากโรงเรียนพาณิชยการสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ระดับชั้นปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต การประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เริ่มทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแซง อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูระดับ คศสาม โรงเรียนบ้านโพนนาดี
งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
รางวัลหรือความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน หนึ่ง เป็นบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ จากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอง รางวัลหนึ่งแสนครูดี จากหน่วยงานครุสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สาม ครูการงานพื้นฐานอาชีพดีเด่น จากหน่วยงานสปอ.เขาวง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งถึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัย
คติประจำในการทำงาน จะทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุด
เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบคน ร้อยคนมีหนึ่งเท่านั้นเอง
สิ่งที่ตั้งใจจะทำหลังเกษียณอายุราชการ พักผ่อน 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 พัก
รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็น ยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอง